ราะว่าอันเนี้ยตอนแรกเขาเอ๊ะพอเราหาได้แล้วโอเคแล้วทีเนี้ย ทางนู้นเขาบอกให้เราไปใช้ MP MR เออนั่นแหละ MR ก็เพิ่งโทรมาวันศุกร์
เอาไกล
เออนั่นแหละ
อันนี้ทางนี้มา
เพราะว่าตอนแรกเราได้สับเสร็จเรียบร้อยไปแล้วไง เตรียมวันแรกเป็นคืนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะ อืม
เร็ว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  เร็ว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 
เออ ตอนแรกเป็นปีเต้ทีนี้เป็น correct หรือว่าอะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยเอาละคนนี้มาเอาเร็วเร็วเร็ว
ตอนแรกมันเป็นปีเต้
เร็วเร็วเอาก่อนนะนี่
ต่อไปมันก็เลยเป็น correct เขาให้ไปโหลดกับ MR เป็น correct
ลูกใครวะ
นั่นแหละ จ้ะ พี่น่าจะกลับเมื่อคืนแต่พี่กลับไม่ไหวไม่อ้วกค่ะ เหนื่อย จ้าจ้ะ